สวัสดีครับผมพบกับผมก้าวแรกสู่บาร์เบอร์นะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่กำลังฝึกตัดผมหรือว่าเรียนตัดผมใหม่ๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามที่ช่องผมด้วยนะครับ ผมเพราะจะมีคลิปมาแนะนำกันแทบจะทุกวันเลยนะครับผม ครับผมวันนี้ก็มีพี่ๆช่างใหม่นะครับได้ถามมาว่าตัวไร้สายและตัวมีสายนะครับ เวลาออกหน่วยตัวไหนจะใช้งานได้แบบกระทัดรัดแล้วก็เร็วแล้วก็ไม่ร้อนมากเกินไปนะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับ ตัวไร้สายครับผม ครับก็เป็นตัวนี้เลยนะครับ ตัวไร้สายนะครับผมก็จะประมาณนี้ครับตัวไร้สายหลังเงินนะครับ ผมได้แต่งฟันลับคมเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะถือว่าฝ่าวิกฤตในการตัดผมหนาหรือว่าขึ้นทรงผมดกๆหนาๆครับผมถ้าไงบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
ครับผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ สำหรับไอ้ช่างใหม่ที่ออกหน่วยนะครับผมก็อยากจะแนะนำตัวนี้ก็ดีนะครับแรงเหมือนกันครับผมหลังเงินนะครับผม ก็สำหรับตัดขึ้นทรงนะครับผมก็มีการแต่งฟันลับคมเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาทดสอบกับผมที่ ดกหนาแบบนี้เลยนะครับผมว่าหลังเงินจะ ฝ่าวิกฤตไปได้หรือเปล่านะครับผม หรือว่าสำหรับช่างที่เปิดร้านใหม่ก็แนะนำได้นะครับตัวนี้ก็ถือว่ามีกำลังที่แรงนะครับผม ครับถ้างั้นเราไปลองรับชมเลยครับโดยลูกค้าได้สั่งเป็น เปิดข้างเบอร์ 4นะครับ ครับผมมีกำลังแรงแล้วก็คมมากนะครับผม เพราะฟันได้แต่งรับคมเรียบแต่งฟันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดินเต็มหน้าเลยครับ ขากระจายนะครับผม ครับผมสำหรับช่างใหม่นะครับที่อยากจะ เดินสายออกหน่วยกับอาจารย์แล้วก็ ไม่ชอบแบบมีสายนะครับก็แนะนำนะครับตัวนี้นะครับหลังเงินครับ ก็ดูผมลูกค้านะครับว่ามีความ หนาขนาดไหนนะครับผม เหมือนเดิมครับเดินเต็มหน้าเลยครับผม ไปได้นะครับผม กำลังของเครื่องนี้ก็ถือว่าแรงนะครับ ครับสำหรับช่างที่กำลังจะเปิดร้านใหม่นะครับถือว่าเป็นชอบสไตล์แบบไร้สายนะครับก็ แนะนำได้นะครับหลังเงินนะครับก็ถือว่าใช้ดีนะครับ หรือว่าช่างที่ออกหน่วยนะครับไม่อยากที่จะมีน้ำหนัก แล้วก็เกะกะสายนะครับผมก็ พกติดตัวไปได้นะครับ สำหรับการออกหน่วยแต่ละครั้งนะครับผม ผมก็จะหนามากนะครับลูกค้า แต่ว่าสั่งให้ตัดเป็นเบอร์ 4นะครับ ด้านข้างก็เลยจะไม่เห็นความ ขาวนวลเท่าไหร่นะครับ โอ้โห เป็นกระจุกเลยนะครับผม ครับผมหลังเงินนะครับสำหรับขึ้นทรงผมหนาๆหรือว่าขึ้นทรงเปิดข้างรองทรงสูงทั่วไปนะครับ ก็จะมีกำลังแรงนะครับผม และแต่งฟันลับคมให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะสามารถจบงานได้เร็วขึ้นนะครับผม ลูกค้าก็จะไม่ต้องมาหงุดหงิดนั่งรอนานนะครับ กับช่างใหม่ๆที่ตัดช้าอยู่นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับหลังเงินจบไปแล้วครับ